สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้ช่วง บ่ายแก่ๆของวันที่ 13 กรกฎาคม 2564 วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี คลิปนี้จะพูดสั้นๆครับครม.เยียวยา 10 จังหวัดนะครับ จังหวัดอื่นๆทั่วประเทศยังคงเงียบเหงาการเยียวยาต่อไป รูปแบบการเยียวยาครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่ใช้แรงงานอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ได้รับการช่วยเหลือครับ 2,500 บาทต่อคนนะครับ อันนี้เยียวยา 1 เดือนนะครับ และอีกส่วนหนึ่ง ให้ไปขอรับเงินชดเชย กรณีว่างงานตกงาน สุดวิสัย โดยจะได้รับ 50% ของค่าจ้าง ไม่เกินรายละ 7,500 บาท เมื่อรวมเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 2,500 บวกกับเงินชดเชย ค่าจ้างไม่เกินค่าจ้าง 50% ไม่เกิน 7,500 รวมกันแล้วก็จะได้รับไม่เกินคนละหมื่นในเวลา 1 เดือนนะครับ ที่จะเยียวยานี้ ส่วนผู้ประกอบการจะได้รับรายละ 3,000 ต่อลูกจ้าง 1 คนจำกัดไม่เกิน 200 คนนะครับ แล้วก็ผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 จะได้รับความช่วยเหลือ 5,000 บาทต่อคน อันนี้เฉพาะ 10 จังหวัดนะครับ มาตรการต่อมา 10 จังหวัดนะครับ ก็จะได้รับการลดค่าไฟ 2 เดือน ค่าน้ำ 2 เดือนรายละเอียด ทางโฆษกรัฐบาลจะออกมาชี้แจงอีกครั้งสำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ